น้ำลายแตก
ดึกใครเขานอนกัน
มีใครอยากกินบ้างคะ มีใครอยากกินบ้าง อันนี้มะม่วงเบาแซ่บๆจ้า ตอนดึกๆจ้า มาจ้า ทำไมวันนี้สวยขึ้นคะอุ้ย พอทาฟินเวอร์ Lip Matte ค่ะทุกคน วันนี้มาในโทนส้มจ้า อันนี้บอแมนไอพระเด้อ
สีไหนวันนี้สีไหน
<laughs> ไม่ใช่พระเด้อ โทนส้มจ้า
วันนี้จะทาสีอะไร
วันนี้ทาสีส้มอิดจ้า
เบอร์อะไรอ่ะ
ส้มอิด06จ้า
06นี่
ผสมกับ05จ้า
ดาวทาเบอร์นี้นะ
นี่ มาซื้อฟินเวอร์ Lip Matte ได้นะคะฟินเวอร์ Lip Matte ทาปุ๊บสวยปั๊บแพ้ท้องเปล่าค่ะ แม่ว่าอะไรลูก
แม่นบ่ล่ะแม่นสิได้น้องอันนี้ละบ่
แม่ว่าอะไรน้องฟินเวอร์มาแทนแล้วน้องฟินเวอร์นี่
นี่ตอนนี้มีน้องนี่อยู่
ตอนนี้มีลูกวอดกาลูกขาว
วัดก้า
ลูกขาวมาก ไม่รู้ได้ใคร เดี๋ยวดาวจะมาขายลิปนะคะฟินเวอร์
เอากินก่อนเลย
Lip Matte ค่ะ มีทั้งหมด 7 สีนะคะ สีที่ดาวทาจะเป็นเบอร์ 06 นะคะ จะเป็นสีส้มอิฐค่ะ ทาแล้วสวยมากแซ่บมาก อันนี้เป็นสีส้มอิฐนะคะ สีนี้เลย ทาแล้วขับผิว แล้วก็กลบปากคล้ำได้ดีเลย มีทั้งหมด 7 สีนะคะ อันนี้จะเป็นสี1นะคะ จะเป็นโทนสีแดง เดี๋ยวดาว swatch ให้ดูนะคะ อันนี้เป็น 01 นะคะ เป็นสีแดงสดค่ะ อันนี้ 01 นะคะ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจหรือว่าทักแชทมาได้เลยนะคะ แท่งละ 159 บาท จัดโปร 2 แท่งแถม 1 นะคะ ส่วน 02 นะคะ จะเป็นสีพีช อันนี้สีพีช สีที่ดาวทาเมื่อวานนะ คือแบบออกลูกหวานๆค่ะ แท่งละ 159 บาทจ้า อันนี้จะเป็น 02 นะคะ
เมื่อวานเราทาสีอะไร
เมื่อวานดาวทา 02 ผสม 05 โทนพีช อันนี้ 02 จะเป็นโทนพีชค่ะ แท่งละ 159 บาท จัดโปร 2 แถม 1 สนใจทัก inbox ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น 03 นะคะ จะเป็นสีส้มแดงค่ะ อันนี้จะเป็น 03 นะคะ อันนี้จะเป็นสี 03 สีแดงอมส้มนะคะ 01 02 03 ตามสีเลยค่ะ
โอเค
นี่ค่ะ
เขียนไม่ติดแล้วเหรอ
03 ต่อไป 04 ค่ะ มีทั้งหมด 7 สีนะคะ ทุกคน ถ้าสนใจพิมพ์คำว่าสนใจหรือว่าทักแชทไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีแอดมินตอบกลับนะคะ 04 จะเป็นโทนชมพูนะคะฟินเวอร์ Lip Matte ทาปุ๊บสวยปั๊บค่ะ มีทั้งหมด 7 สี สนใจสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจหรือไม่ก็ทักแชทไปได้เลยนะคะ อันนี้ 04 จ้า
อ๋อเธอเรียนอยู่แล้วใช่ไหมเออถ้างั้นก็ไม่ต้องติดก็ได้นี่
ใช่ อันนี้ 04 นะคะ สีที่ 5 นะคะ จะเป็นสีส้มพีชนะคะ สีที่ 5 สีนี้จึ้งมาก จึ้งมากมึงอันนี้จะเป็นสีส้มพีชนะคะ 05 ค่ะ สวยมากจริงๆ สวยทุกสีเลยนะคะ มีทั้งหมด 7 สี แท่งละ 159 บาท 05 จะเป็นส้มพีชนะคะ ทาแล้วขับผิวมาก วันนี้มาในลุคสีส้มค่ะ สีที่ดาวทาจะเป็นสีส้มอิฐนะคะ สี 06 ค่ะ สามารถทาผสมกันได้นะคะ อันนี้จะเป็นสี 05 นะคะ เป็นสีพีชให้ดูสวยทุกสีค่ะ แท่งละ 159 บาทนะคะ จัดโปร 2 แถม 1 ค่ะ ต่อไป 06 จ้า 06 นี่เลย ดาวทาสีนี้เป็นสีส้มอิฐจ้ะ ให้ดู ใครที่ชอบแบบลุคแซ่บๆนะ สีนี้กบปากดีมาก กบปากคล้ำ กบปาก <laughs> กบปากคล้ำได้ดีมากค่ะ
ก็เป็นระยะ
กลบปากคล้ำได้ดีมากสี 06 แซ่บมากค่ะ เข้ากับสีชุดเลย วันไหนเราแต่งชุดแซ่บๆแล้วก็ทาสี
บอแมนผ้าเด้อ
มองเห็นปะ
วันนี้บอแมนผ้าได้ส้มตี
ติดแมสไหมไม่ติดค่ะ ต้องรอให้ลิปมันเซ็ตตัวก่อน
รอให้มัน
รอให้มันแห้ง ต้องใช้มือเกลี่ยเบาๆนะคะให้มันแห้ง
มานี่ ลองทาเข้าเบิ้ง
06 นะคะอันนี้จะเป็นสีส้มอีกสีที่ดาวทาอยู่จะเป็น 06 นะคะ มีทั้งหมด 7 สีนะคะ จัดโปร 2 แถม 1 ค่ะ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจหรือไม่ก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ ต่อไปสีสุดท้าย ใครชอบหวานๆต้องลุคนี้เลย นี่ อันนี้จะเป็นสีชมพูนูด 07 จ้า
ใครอยากสั่งซื้อนะพิมพ์สนใจนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินติดต่อกลับไปนะครับ
อันนี้ 07 นะคะ สวอตให้ดูทุกสีเลยนะคะฟินเวอร์ Lip Matte ค่ะ มีทั้งหมด 7 สีนะคะ หนูติดตามพี่ดาวตลอดเลย พี่ดาวน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ให้พี่ลุงท่านสีหนีเป็นบอ
<laughs>
03เป็นบอจัดให้จ้า
นี่ดูปากก่อนทานะ
นี่ดูปากพี่ลุงนะคะ
ก่อนทานะครับ
อันนี้จะเป็น 03 นะคะ 03 เดี๋ยวทาปากพี่ลุงให้ดู 03 ใช้มือเกลี่ยเบาๆนะคะให้ฟินเวอร์
03
Lip Matte ทาปุ๊บสวยปั๊บกันน้ำด้วยค่ะ ติดทนติดนานนะคะ มีทั้งหมด 7 สีนะคะ วันนี้ 7 สีสวยทุกสีค่ะ กันน้ำด้วยนะคะ
ต้องมือเกี่ยไหม
ใช้มือเกลี่ยค่ะ ใช้มือเกลี่ยให้ทั่วจ้ะเห็นไหมมันแห้งไหมต้องรีบเกลี่ยเพราะว่าถ้ามันแห้งแล้วมันจะไม่ตรงปากนะ
อ๋อ อืม
เมมพยายามเมมพี่ลุงทา 07 หน่อย <laughs> ทา 03 แล้วก็บอกทา 07 ลบออกได้อยู่ลบออกได้อยู่สีที่พี่ดาวสวยมากขอบคุณค่ะ
07 นี่ ที่ปากผมเบอร์อะไรนะ03
03 สีที่ดาวทาจะเป็น 06 พี่ลุงทา 03 นี่จ้ะ 03 นี่จ้ะ
03 นี่
นี่
อันนี้ที่ปากผมเนี่ย03
ส่วนพี่ดาวทา 06 จ้า สนใจสีไหนแคปได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ทักแชทได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะคะใคร
เดี๋ยวผมจะถูให้ดู
นี่แห้งไวแห้งไวเห็นบอนี่
ถูแรงๆเลยนะ
สวยทั้งผัวทั้งเมียเลยค่ะ <laughs> ปากสวยทั้งผัวทั้งเมียทานนิดเดียวเองสวยเลยใช่ค่ะ
<laughs>
หลอดเดียวใช้ได้นานค่ะทุกคน ทาไม่ต้องเยอะ ทานิดเดียวแล้วก็ใช้มือเกลี่ย หลอดหนึ่งเนี่ยใช้ได้เป็นเดือนค่ะ
ดาวมากับเพื่อนสาวนะ
คุณลุงทาแล้วสวยมาก <laughs> เป็นยังไงมาไงอีลุง
แม่
อีลุง
ตัวเอง
อีลุง ว้ายตายแล้ว
<laughs>
ได้เพื่อนสาวได้เพื่อนสาว
เดี๋ยวผมรูปให้ดู
อีลุง อีลุงจ้าไอ้ลุงจังไดแม่นเล่าน่ารักแท้นอแฟนน้องดาวพาเห็นยังก็เห็นเบิด
ไม่ออก <laughs>
<laughs> พาเห็นยังก็เห็นเบิด คุณดาวมีเพื่อนสาวแล้วว้ายอีลุง กินผู้เดียวแล้วอีลุงบ่ให้เมียกินเลย มาจ้ามะม่วงเบาแซ่บๆจ้า พิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยนะคะ เอาขายรีบขายรีบเมียสิกินอะมีทั้งหมดกี่สีคะคุณลุงคุณลุง
มีทั้งหมด7สีนะครับ อันนี้ลิปฟินเวอร์ อันนี้คือ02เบอร์นี้เขาเรียกสีอะไรนะ
สีพีช
สีพีชเบอร์02สีพีชที่ปากผมเบอร์
03ส้มแดงแดงอมส้ม
03
ปากพี่ลุงสวยกว่าผู้หญิงอีก
<laughs>
ทรงมาด้าได้นี่
มาด้า
นี่ทรงมาด้าได้ประเดเหตุได้นี่ทรงสวยมาก
ขนาดผมเป็นคนปากดำนะ แล้วดาวทาให้เมื่อกี้
มันกบปากค้ำ ฮัลโหลแฟนเมียนมา
เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ
กันน้ำว่าสีดปากให้เพื่อนเบิ้งสีดปากให้เพื่อนเบิ้งอ้าวขารีบขารีบจ้าอ้าวหัวขารีบไปเตือนผู้ชายขารีบ <laughs> คือน่ารักขนาดเธอน้องลูกซื้อเถอะค่ะทาขนาดนี้
เขาเห็นยังกับเห็ดไปแล้ว
ทาขนาดนี้ซื้อเถอะค่ะ สวยทั้งคู่ขอบคุณค่ะ สวยทั้งคู่เป็นบางคุณนางพี่ลุงตัวตนแอบออกแล้วคุณกันระยาวาย
แหมสาวเธอกับวาเข้า
เมนบลาเธอ ว่าอยู่แอนไปเดินตลาดกันแยกกันยางนี่ไปซื้อลิปสติกบ่อยลิปสติกอยู่นี่มีเป็นลักท่าลิปเมียบอก วันนี้พี่ลุงใส่ลิปเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย <laughs> สีที่พี่ลุงทาสวยมาก เอ้ย03จ้า อันนี้
03
03ลิปฟินเวอร์สวยทุกสีจ้า ลิปฟินเวอร์ทาปุ๊บสวยปั๊บสวยบอเดี๋ยวเราจะจบไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สนใจลิปฟินเวอร์นะคะ ทักแชทหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินติดต่อกลับไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย